เรายังอยู่กันต่อกับอาจารย์หมอทั้งสองท่านนะคะพร้อมๆกับคำถามจากคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะเราก็ได้ไปพูดคุยกับ ทางบ้านนะคะ ถามกันมาเลยค่ะ ก็ต้องดูกันนะคะว่าถามเรื่องอะไรแต่บอกเลยค่ะว่าเรื่องสวยๆงามๆแน่นอนค่ะ
ค่ะการเหลากรามทำยากไหมคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ถามเรื่องที่คุณหมอจะไม่ค่อยรู้ <chuckles>
ฮะคือคือปกติของ ของที่แผนกเองนะฮะก็คือคือพอดีก็มีหลักสูตรที่เหมือนเหมือนกับว่าสอนกลุ่มคุณหมอทางด้านนี้ด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ครับอาจารย์
ซึ่งของเราก็คืออ่าแต่ตัวราคาเนี่ยผมไม่ทราบนะฮะก็คือตัด
ไม่ทราบ ส่วนใหญ่ทางทางแพทย์จะยากนิดในเรื่องราคา
ฮะเพราะฉะนั้นตัวตัวเรื่องบางคนสังเกตดูว่าคางใหญ่ๆนะฮะ
ยากง่าย ครับ
เวลาตัดเนี่ยเหมือนเหมือนสไตล์เกาหลีตัดเนี่ยเขาเรียกว่าตัด T-shape นะฮะก็คือตรงชิ้นบนก็เอาออกด้วยตรงข้างๆก็ออกด้วยแล้วก็ตบด้านข้างเข้าหากัน
อืม ครับ
ยกขึ้นประกบข้างบนมันก็จะทำให้คางเล็ก
แล้วมันจะสวยเหรอคะ
อืม
เอ่อขนาดลดลงความยาวก็ลดลงแล้วก็
คือลดลงทั้งสองแกนดูแล้ว
อ่าใช่ใช่เป็นรูปตัวที
อืม
แต่ดูเหมือนมันสั้นลงเรา
ก็คือลดทั้งสองแกน อ่าให้มันออกเป็นแบบตัว แหลมๆนิดนึงนะฮะมันจะได้ดู
ครับ
ดูแบบบางคนสังเกตดูว่า proportion ตัวอัตราส่วนสัดส่วนตรงนี้มันมันกว้างไป
อ๋อครับ
อ่าเขาก็คือกลุ่มนั้นจะไปลด
อืม
ที่อาจารย์บอกว่ามันต้องสาหนึ่งสองสามเท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ทีนี้ถ้าเผื่อ
ค่ะ
ครับ
อ่าบางคนที่แบบอ่าต้องการแบบล่นเฉยๆต้องการเลื่อนมาข้างหน้าไม่ต้องไปตัดออกนะได้ตัดเพราะฉะนั้นเราก็มีการแค่ตัดอย่างเดียวก็ก็เลื่อนมานะฮะ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งซึ่งซึ่ง
ไม่ยากใช่ไหมอาจารย์ ไม่ยากไม่ยากแต่ต้องใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ก็ก็ไม่ยากฮะ ครับแล้วก็ใช้ใช้เพจอ่าหมายถึงตัวตัวที่อ่าเพจที่จะดึงดึงยกเข้ามาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีตัวตัวเพจสกรูหมายถึงมีตัวที่มาช่วยดามตรงนี้นะฮะ
ใช่ไหมครับ ครับ ครับ
ค่ะ
หนึ่งชิ้นแล้วก็ยกขึ้นไปสองชิ้นนะฮะ
ครับ ก็ต้องยิงคล้ายๆยิงน็อตที่เรียก
แล้ว
ใช่ใช่เป็นน็อต
ว่างั้น
fix ไว้เลยฮะเพราะฉะนั้นก็
อืม ไม่ถอด ไม่ถอดแล้วใช่ไหมอาจารย์
เอาไม่ถอดนะฮะ
คือใส่ไว้ถาวรเลย
ใช่ครับ
ครับ
ไม่มีหนทางอื่นแล้วเหรอคะที่จะช่วยอาถ้าเกิดว่าอย่างคลินิกบางคลินิกเนี่ย อันนี้ไม่มีนะคะสมมุติขึ้นมาเองอ่าเขาอาจจะโฆษณาว่าเออมันมียาฉีดที่ช่วยในการลดขนาดกรามช่วยให้คางเล็กลงอันอย่างนี้เนี่ยใช้ได้หรือเปล่าคะ
เอ่อฉีดนี่หมายถึงว่าในกรณีที่ฉีดโบท็อกซ์นะฮะไปลดลดกล้าม
อือฮึ ครับ
อืม
เนื้อนะขนาดของกล้ามเนื้อ masseter ตอนนี้นะฮะ
ลดกล้ามเนื้อที่มัน ยุยๆอืม
อืม
เวลาเรากัดฟันนะครับกล้าม
ครับ
ค่ะ
เนื้อตรงนี้เนี่ยก็คือลดกล้ามเนื้อ
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเผื่อต้องการลดกรามตรงนี้ด้วยนะฮะตัว angle mandible ตรงนี้นะฮะตรงนี้
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
เราก็จะอ่าอ่าส่วนมากเราก็จะชอบเข้าถ้าเผื่อให้ดูดีหน่อยก็คือเข้าในช่องปาก
ครับ
อ
นะฮะก็ไปลบืมุมตรงบริเวณนี้นะฮะ
ม
ไปผ่าเหมือนไปไปเจียออกงั้นใช่ไหม
ค่ะ
อ่าใช่ฮะอาจารย์มันก็จะมีตัวตัวตัวตับเลื่อยนะฮะที่เป็นแบบตั้งฉากนี่นะฮะเข้าไปในช่องปากแล้วก็ตัดออก
อาจารย์ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ครับตอนนี้สามารถตัดได้นะไล่มาจนถึงนี่
มันจะไม่ มัน ตัดได้อาจจะไม่โดนเส้นประสาทคู่หนึ่งตรงนี้
อ่าทีนี้ตอนนี้เราก็คือเข้าไปตรงชั้นใต้เยื่อหุ้มกระดูกเหมือนกันคือไปให้ถึงกระดูกเลย
ครับ ครับ
คือคือเส้นประสาทเนี่ยมันจะอยู่เขาเรียกว่าอยู่ชั้น สแมัท อ่าอยู่ชั้นบนกว่าเยื่อหุ้มกระดูก
บนกว่าอืม
เพราะฉะนั้นเราก็คือไปชิดเยื่อหุ้มกระดูกก็จะได้ปลอดภัย
ครับหมายถึงว่าเลาะลงไปข้างล่างทีเดียวเลย
อืม
แล้วก็ปุ๊บมันจะไม่โดน
ใช่ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี่ก็คือของของที่ที่รามาธิบดีเราเองนะฮะของของที่แผนกเนี่ยก็จะมีการอ่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านนี้
ครับ
เราก็จะมีการตัดร่วมด้วยตรงข้างหน้าเราก็จะมีการเลื่อนเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้
ครับ อืม ครับ
อ๋อค่ะแล้วถ้าเกิดสาวๆอยากสวยอยู่ๆก็เดินมาให้อาจารย์อาจารย์ค่ะตัดกรามให้หนูหน่อยเลื่อน
ครับ
เอ่อ
คางให้หนูหน่อยอย่างนี้ทำให้ได้ไหมคะ
อ่าก็ต้องมาประเมินก่อนนะฮะเพราะว่าของของปกติของที่ก็จะมีบ่ายวันพุธนะฮะ
อืม ครับ
โอ พี ดี ที่ที่ที่เป็นอ่าที่จะมีทีมคุณหมอช่วยกันดูแลอยู่ว่า
ครับ ครับ ครับ
อืม
อ่าคนนี้ก็เวลาเข้ามาปุ๊บเราก็จะประเมินเหมือนเหมือนที่ประเมินตอนช็อตแรกเมื่อกี้ฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
อ่าหลักหนึ่งในสามทางด้านแนวขวางนะหนึ่งในห้าทางด้านแนวตั้งนะอ่าสัดส่วนตรงไหนที่ผิดปกติไปแ
ครับ เขาอาจ อืม ครับ ครับ
อื
ซึ่ง
ม
ล้วก็
บางคนอาจจะไม่ได้ต้องผ่าก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
อ่าฮะบางคน
ครับ
อาจจะเหมือนที่ว่าแค่ฉีดโบท็อกซ์ลดกล้ามเนื้อลงไปนิดนึงก็โอเคละ
ครับอืม
ค่ะ
ฮะ
ครับ
นะคะอ่ะมาที่เรื่องคำถามของทางบ้านกันบ้างนะคะฝากเอาไว้ที่
ครับ
Facebook ของเรานี่หลายคำถามเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อ่ะอันนี้ดีกว่านะคะสำหรับสาวๆเข้ากันเลยทีเดียวปัจจุบันค่ะดิฉันอายุสามสิบปีแล้วนะคะต้องการผ่าตัดกระดูกขากรรไกรอยากจะทราบว่าศัลยแพทย์จะช่วยทำอะไรได้บ้างคะ
อืม
อืมก็ก็เหมือนคล้ายๆคำถามเมื่อกี้นะฮะ
ใกล้เคียงคล้ายๆครับ
อืม
ก็คือขากรรไกรส่วนมากบ้านเรานี่จะความหมายหมายถึงส่วนส่วนขอบมุมตรงนี้นะ
ค่ะ
angle mandible ตรงนี้นะฮะอ่าซึ่งถ้าเกิดเห็นนูนๆนี่จริงๆออกประมาณสักเซนหนึ่งนี่ใบหน้าเขาจะเปลี่ยนเลยนะฮะเหมือนอย่าง
อืม อืมครับ
อืม
ที่เราเคยเห็นใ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 นของทางทีมเกาหลีเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็คือของเขาในใบหน้าเขาก็จะค่อนข้างบางคนที่ว่าใหญ่ๆจนแบบ
อ๋อ
ครับ เป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้
อืม
อ่าก็คือพวกนี้ก็คือต้องเอาออกเวลาเอาออกเราจะไม่ออกมุมเดียวเราจะไล่ไล่ไล่ค่อยๆลดมานะฮะ
ใช่ไหมอาจารย์ ครับ ก็ฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พวกนี้พวกนี้ก็คือผ่าสามารถผ่าในช่องปากก็ได้ผ่าข้างนอกก็ได้
ครับ ครับ
นะฮะแต่ถ้าเกิดช่องปากเนี่ยเราลงไปเยื่อหุ้มใต้เยื่อหุ้มกระดูกเมื่อกี้ที่เรียนให้
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ฟังเมื่อกี้นะฮะกลายเป็นปลอดภัยก็คือหลบเส้นประสาท
ครับ ครับ
เพราะเราไปมุดทำ
อืม
มุดอยู่ข้างล่าง
ข้างใต้
ครับ
ค่ะ
ฮะ
อาจารย์ผม อันนี้คำถามจากของผมเองผมว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ย ระยะยาวอาจารย์ อายุมากเนี่ย
ครับ
กรามที่ถูกคล้ายๆเหลาที่อาจารย์บอกเนี่ย
ครับ
มีปัญหาอะไรไหมครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนอายุสูงขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีการคล้ายๆเสื่อม
ครับ
ไปของกระดูกอะไรเงี้ย อาจารย์มีปัญหาไหมครับ
ฮะ เพราะว่าของที่เอ่อกระดูกนะฮะที่ที่มีปัญหาก็คือเวลาอายุเยอะแล้วก็ฟันหลุดไปแล้วก็จะมีกระดูกมันมันจะสั้นลงนะฮะมัน
ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะ
จะมีการหดตัวตรงตรงตรงที่บริเวณเคยรากฟันอยู่
ครับ ครับ
นะก็คือข้างบนแต่
อืม
ครับ
เวลาเราเราลบเนี่ยเราลบทางด้านจุดที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน
ค่ะ
อ่าก็คือทางด้านทางด้านด้านล่างแล้วก็อ่าไม่ไม่ได้ไปอยู่ตรงที่รากฟันนะฮะ
อืมครับ นอกด้านนอก ครับ ครับ
ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีผลนะครับ
ครับ
ค่ะพอดีว่านี่คุณทางบ้านนี่ถามมาว่าปัจจุบันดิฉันอายุสามสิบปีแปลว่าบางทีเนี่ยคุณที่ถามมาเนี่ยเขาอาจจะกังวลก็ได้ว่าเอออายุก็เป็นสาวรุ่นใหญ่แล้วตรงนี้เนี่ยจะสามารถรับการผ่าตัดแบบนั้นได้หรือเปล่า
อืม
อ๋อได้ฮะสามสิบนี่ก็
อือฮึ
ยังยังได้สบายฮะ
ผู้หญิงไม่หยุดสวย
ใช่ฮะ
ค่ะหื
<laughs> นะครับ
มดีมากเลยค่ะ
เอ๊ะเหมือนเหมือนเหมือนมี มีคำถามจากทางบ้านอีกอันหนึ่ง ช่ไหม
มีค่ะโห
ครับ
ที่เป็น
หลายอันเลยค่ะ
ถือเราถือไมค์ไปถาม
อ๋อค่ะใช่ค่ะถัดจากเรื่องสวยๆงามๆแล้วมาดูเรื่องของหูกันบ้างนะคะคำถามนี่ก็คือหูอื้อปวดหูมีน้ำไหลออกจากหูสีขาวไม่ขุ่นตรงนี้จะอันตรายไหมคะอาจารย์หมอคะ
ใช่ไหม ครับ
ครับ หูอื้อ
หูอื้อ
หูอื้อปวดหูมีน้ำไหลออกจากหูสีขาวแต่มันไม่ขุ่น
ปวดหู ครับ
อืมสีขาวแต่ไม่ขุ่น
ครับ อืม หูอื้อ ปวดหู ปกติเวลาในในชีวิตจริงเราก็ต้องไปไล่ซักตั้งแต่ว่า
ครับ
อ้าว มีไข้มาก่อนหรือเปล่า
ครับ
ไข้เจ็บคอมาก่อนหรือเปล่า แล้วก็ไปดูอายุนะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งถ้าเผื่อว่าเป็นเด็ก ๆ ประมาณเนี้ย เด็กก็จะเป็นง่ายนะครับเป็น
ครับ
เป็น
อืม
อ่า
หูน้ำหนวก
อา หูน้ำหนวกนี่เจอได้บ่อย
อ่าครับ
ๆ ส่วนมากจะมีไข้มาก่อน
ครับ
อ๋อ
อ่า บางคนก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นระยะไหนนะครับถ้าเผื่อเป็นระยะที่
ครับ
อ่า มันเป็น นอกจากมีการติดเชื้อแล้ว มีการเป็นหนอง หนองแล้วแตกออกมา ซึ่งถ้าเผื่อเป็นหูน้ำหนวกตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อ่า หนองมันจะออกสีเหลือง
ครับ
นะครับ ถ้าเผื่อในกรณีที่ ที่เป็นแบบติดเชื้อแบคทีเรีย มันจะออกเหลือง
ฮะ
ๆ หน่อย
ครับ
แต่ของเคสนี้เนี่ยออกมาเป็นอ่า
ขาวขาว
สีขาว ๆมีปวด
อืม
ตอนแรกปวดนี่เหมือนกับว่ามีการอักเสบด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
อาจจะเป็นระยะแรกนะครับ
อืม
ที่ที่ที่
ค่ะ
ครับ
เป็น
งี้ควรยังไงดีคะ
อ่าหูน้ำหนวกออกมา
ครับ
ก็อาจจะต้องมาตรวจแล้วล่ะ
จริงๆอาจจะต้องมาตรวจเพราะว่าสี
อืม
ครับ
สีขาวนี่จริงๆมันอาจจะเป็นลักษณะของเวลาเขาบอกเราหรือว่าสื่อสารเราเนี่ยไอ้
ครับ
ค่ะ
เหลืองอ่อนๆนะว่าอาจารย์เนี่ยั
คร บๆครับ
อาจจะบอกเป็นสีขาวแต่อีกอันหนึ่งที่ผมเคยเจอเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันมีการติดเชื้อบางครั้งเนี่ยถ้ามีอาการนำมาก่อนเนี่ยเราจะนึกถึงเชื้อหวัดแล้วก็มีการติดเชื้อแบคทีเรีย
ใช่ครับ
แทรกซ้อนแต่บางรายก็เจอเป็นเชื้อราได้ใช่ไหมอาจารย์
อ
ใช่ครับ
ที่ออกมาเป็นืขาวๆผมเคยส่องดูแล้วอุ้ยเป็นขาวๆนึกว่ากระดาษ
ม
ครับ
แล้วก็เคยปรึกษาท่านอาจารย์เฉพาะด้านออกมาก็เป็นเชื้อรา
ครับ
ซึ่งมันเป็นสปอร์ขาวๆเป็นน้ำขาวๆมาเหมือนกันเด็กก็มีอาการ
ค่ะ
ปวดกับคันหูนิดหน่อยเพราะฉะนั้นอย่างอย่างที่อาจารย์บอกก็คือเหมาะสมที่สุดน่าจะต้องเข้ามาตรวจดู
อาพาพามาตรวจดูนะครับ
นะครับจะได้ดูเรื่องของแก้วหูเขาด้วยว่ามีการทะลุหรือเปล่านะครับในช่องหู
ครับ
อืม
เป็นอย่างไรแล้วก็จะได้ให้การรักษาต่อที่เหมาะสม
ค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเผื่อเป็นบางคนที่มีอาการปวดร่วมด้วยนี่
ครับ
อ่า มีปวดหู หูอื้อ ๆ ปวดหู แล้วก็มีน้ำออกมา
ครับ
ซึ่งโอกาสที่ถ้าเผื่อ
อืม
โอกาสที่จะมีการอักเสบติดเชื้อมันก็จะเยอะขึ้น
อืม
เอางั้นในการรักษาตัวเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ได้มาหาหมอเนี่ยควรจะทำยังไงก่อนดีคะ
นะครับ อืม ถ้าเผื่อสมมุติว่าได้ประวัติว่าเป็น อ่า ไข้นำมาก่อน อ่า ไข้เจ็บคอนำมา
อืม
ครับ
ก่อนนะครับไข้เป็นมาแล้ว
ครับ
สองสาม วันประมาณเนี้ย แล้วมีเหตุการณ์เนี้ย
ค่ะ
อันนี้ก็ อ่า เบื้องต้นนี่ก็คือยาแก้ปวดทานก่อน
อืม
อ๋อทาน
แก้
ครับ
ได้
ปวดลดบวมพวกนี้
ครับ
อืม
นะครับ
คือไม่ได้เป็นแบบปัญหาที่ต้องรีบวิ่งเข้ามาเลย
ค่ะ
ครับ
แต่แม้กระทั่งอย่างที่ที่แน่นถามนี่คือก็ให้กินยาบรรเทาปวด
อะฮะ
ครับ
ลดไข้ตามอาการก่อน
ลดไข้
ค่ะ
ครับ
ระวังอย่าให้น้ำเข้าหู
ครับ
นะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นหรือเวลาที่พร้อมก็เข้ามา
ครับ เพราะ
ให้
อืม
ว่าเพราะว่าไอ้ตัวหูอักเสบเนี่ย
แพทย์ตรวจ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจาก viral นะครับซึ่งจริง
มัน ไวรัลเป็นจาก
ๆ แล้วก็คือตัวเขาจะหายเอง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
เป็นจากเชื้อไวรัสนะครับแล้วก็
ครับ
อือฮึ
หายได้เอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
มางั้นต่อด้วยอีกหูแล้วกันนะคะ คำถามก็คือโรคหูชั้นกลางอักเสบเมื่อเป็นแล้วจะส่งผลเสียต่อพัฒนาการของเด็กอย่างไรบ้างคะ
อืม
หูชั้นกลางอักเสบความหมายก็คงเหมือนกับเป็นเป็นน้ำในหูชั้นกลางก็คือ serous otitis media
งั้น ใคร ครับ ครับ ครับ
อืม
พวกนี้ก็คือพอมีน้ำไปขังอยู่
ครับ
หลังแก้วหูใช่ไหมฮะเราก็เหมือนอะไรไป
ค่ะ
อืม
กั้นอยู่เวลาเสียงไปโดนแก้วหูแล้วแทนที่ค้อนทั่งโกนจะขยับเขยื้อนได้เต็มที่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็เหมือนมีน้ำมีอะไรไปขังอยู่
มาขวางอืมครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เด็กก็จะมีปัญหาเรื่องการ
ไม่ได้ยิน
การได้ยิน
ได้ยินใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
พอได้ยินแทนที่จะได้ยินเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมีการจากบริเวณน้ำน้ำที่มาขวางบริเวณที่ที่ที่หูชั้นกลาง
ครับ
ค่ะ
คือระยะสั้นคงคิดผมคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ระยะยาวๆถ้าเกิดเป็นอักเสบซ้ำๆเนี่ยก็อาจจะมีได้บ้างเหมือนกัน
นะเด็ก ครับ
ใช่ไหมครับ
เพราะว่า
ก็เรียกว่าเข้าสั่งหูซ้ายออกหูขวาคือเด็กไม่ได้ยินจริงๆบอกว่าไม่ได้ยิน
ฮะ
อืม
บางทีทำให้การเรียนรู้เขาอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ใช่ฮะ
อันนี้ก็คือต้องเข้ามารักษาแต่
ค่ะ
ฮะ
อ่ะ
ว่าคงไม่ได้กระทบแบบว่าทำให้พัฒนาการมันช้าจากจากเรื่องของเชาวน์ปัญญาที่เขาลดลงไม่ใช่แต่ว่าเป็นจากอุปสรรคใช่ไหมครับอาจารย์
ครับเพราะว่าอย่างอย่างน้องที่เป็นปากแหว่งเพดานโหว่
ครับ
นะฮะพวกนี้จะมีปัญหาเรื่องท่อปรับความดันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเกือบเกือบทุกคนเนี่ยก็จะเป็นมาด้วยปัญหาเรื่องน้ำในหูชั้นกลาง
ครับ ครับ
ก็คือโรคโรคที่ที่ถามเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนั้นเนี่ยจะมีปัญหาอันนี้เป็นสองข้างเพราะฉะนั้นการได้ยินของเขาจะลดลงพัฒนาการก็จะ
ครับ อืม
อืม
ลดลงการเรียนก็จะ
ครับ อาจจะ
ได้ไม่เหมือนคนอื่น
ลดทอนลงไป
อือ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ฮึ
ตรงนั้นเนี่ยเราก็คือจะทำการเจาะแก้วหู
อืมครับ
นะฮะวางท่อเพื่อให้เราก็ดูดเอาน้ำออกนะฮะเจาะแล้วก็ดูดเอาน้ำออกแล้วก็วางท่อเพื่อเพื่อให้การได้ยินน้องเขากลับคืนมา
ครับ
อ๋อ
ครับ
นะฮะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบไม่ได้เป็นเคสประจำแบบน้องปากแหว่งเพดานโหว่แต่ว่าเป็นน้องทั่วไปแล้วเราจะทราบได้ยังไงว่าน้องตอนเนี้ยมีภาวะปัญหาเรื่องของหูชั้นกลางอักเสบแล้วอะค่ะ
ครับ ฮะหูชั้นกลางอักเสบนี่สังเกตง่ายๆก็คือว่าหนึ่งประวัติจะมีไข้เจ็บคออะไรมาก่อนประมาณนี้นะฮะ
อืม ครับ
อืม
แล้วก็พอรักษาไข้เจ็บคออะไรละปัญหาเอ๊ะยังไม่ค่อยได้ยินเต็มที่นะอ่ายังหูอื้อยังนี่อยู่
ครับ หูอื้ออย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์หูอื้อปวดหู ครับ
นะครับ
อืม
เราก็จะมาตรวจร่างกายดูนะฮะก็ส่อง
ครับ
ค่ะ
กล้องเข้าไปดูถ้าเผื่อมีน้ำ
อืม
ที่หูชั้นกลางนะฮะถ้าเผื่อเป็นข้างเดียวนี่ยังยังปัญหาไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะอีกข้างหนึ่งมันยังช่วยได้
ครับ ครับ
ส่วนมากถ้าเผื่อมีปัญหาคือไอ้ที่สองข้าง
ครับอันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของความการทรงตัวด้วยไหมครับอาจารย์
ครับ เอ่อถ้าเผื่อตอนนี้ปัญหาเรื่องการทรงตัวไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเกี่ยวฮะ
ไม่ค่อยเกี่ยวใช่ไหมครับครับ
ครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นการรักษาล่ะคะ
การรักษาก็คือถ้าเผื่อว่าทานยาลดบวมนะ
อืม
ครับ
ฮะอ่าสองเดือนยังยังไม่ดีขึ้น
สองเดือนแน่
ฮะก็ค่อยๆดูอาการนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าทำวอสว่าเหมือนเราขึ้นเครื่องบินเราก็หูอื้อนะอาจารย์
ครับ อืมครับครับ
อือฮึ
หายใจเข้าลึกๆปิดปากไปยงแล้วเบ่งนะครับอันนี้หมายถึงเป็นซีรัสเป็นน้ำที่หูชั้นกลาง
ก็เบ่งลงจมูก อืม แบบใสๆใช่ไหมอาจารย์ไม่
ใน อ่าในในเด็กแต่ถ้าเผื่อ
ครับ
อือฮึ
ผู้ใหญ่เนี่ยอันตรายนะอาจารย์ถ้าเผื่อเป็นข้างเดียวแล้วเป็นผู้ใหญ่ข้างเดียวหรือมีประวัติเสมหะขากเสมหะออกมามีเลือด
ครับ อืม
อันนั้นเราจะต้อง
อ๋อ
อืม
อ่าดูว่าหลังโพรงจมูกเนี่ยไม่มีเนื้องอก
อ๋
อ
อ๋อครับ
อ
าแบบนั้นจำเป็นต้องมามาพบคุณหมอหูคอจมูก
ฮะ
ค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับการติดเชื้อเลย
ครับ
ใช่ครับ
ครับเป็นการอุด อุดตัน อุดกั้น ใช่ไหมอาจารย์เพราะมันข้างเดียว
อาก็มีปัญหาเรื่องการปิดเปิดท่อท่อปรับ
ครับ
ค่ะ
ความดันนะฮะ
อ๋อ
พออ่าเสร็จแล้วมันเหมือนกับเปิดไม่ค่อยได้น้ำก็ไปกองกันอยู่
อืม
อืม
นะฮะพออ่าเสร็จแล้วทีนี้ไอ้ตัวตัวตัวเวลามะเร็งหลังโพรงจมูกนะครับมันจะไปอยู่บริเวณปากทางเขาพอดี
ครับ
อาก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องการปิดเปิด
นั่นก็เป็นสัญญาณอันตรายสำหรับผู้ใหญ่ใช่ไหมครับอาจารย์ที่มีอาการ
ใช่ ครับ
หูอื้อข้างเดียว แล้วก็มี
อาประวัติหูอื้อข้างเดียวมาด้วยอาการประมาณนี้เลยครับก็คือเป็นอ่าหูข้างหนึ่งไม่ได้ยิน
ครับ อืม ครับ
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ยินนะฮะยิ่งถ้าเผื่อใครอ่ามีเชื้อสายจีนด้วยนะฮะ
ค่ะ
อืม
โอกาสจะเยอะก็เยอะขึ้น
เกี่ยวด้วยเหรอคะ
อาคือเขาศึกษาเปรียบเทียบกันนะครับคือคนจีนนี่เป็นเยอะโรคมะเร็ง
ครับ
อืม
หลังโพรงจมูก
อาครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่จริงๆแล้วนี่นอกจากเรื่องอาหารการกินกรรมพันธุ์อะไรแล้วนี่ของของเรื่องมะเร็งหลังโพรงจมูกที่ไปสัมพันธ์อีกอันหนึ่งก็คือวัฒนธรรม
ครับ
ก็คือจุดธูปในบ้าน
อ๋อ
อาตรงนี้
อ๋อ
ครับ
ต้องระวังเลยนะครับเดี๋ยวนี้เขามีแต่จุดพอเป็นพิธีแล้วเอาไปวางข้างนอก
ค่ะ
แต่ถ้า
อืม
อืม
เกิดจุดเหมือนในศาลเจ้าแล้วก็นี่นะโอ้หวาดเสียวมากนะครับ
โอ้โฮ
ครับ
เพราะว่าธูปสามดอกเหมือนเราไปถ้าเกิดอยู่ในบ้านนะครับ
ครับ
จะเหมือนอาจารย์อยู่ที่ตึกชัยสี่แยกตึกชัยเป็นชั่วโมงเลยนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ ใช่มันเคยมีการศึกษาไปวัด
ครับ ใช่
ค่ะ
เหมือนกัน
ครับ
นะฮะ
ตรงนี้มันเกี่ยวข้องด้วยเหรอคะ เรื่องของควันธูป
ใช่ครับธูปธูปนี่มันทำสารที่ทำมาเนี่ยมันไม่ไม่เอ่อมันจะหลากหลายแล้วช่วงหลังมีการเอาแป้งเอาอะไรไปผสมด้วย
อืม ค่ะ
อืม
นะครับอาเพราะฉะนั้นมัน
ครับ
ก็อาจจะเป็น
สารก่อเกิดจะเยอะ
ตัวช่วยเร่งแล้วพวก
ครับ
ครับ
หูทวนลมล่ะคะ
หูทวนลมนี่ก็หนึ่งก็คือตั้งใจไม่ได้ยินนะ
<laughs>
<laughs> อันนั้นรักษาได้ไหมคะ
อาอันนี้ก็รักษาลำบากหน่อยนะ
<laughs> อ่ะ มาที่ตรงนี้ดีกว่านะคะ มาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างสำหรับคุณสาวๆ บางทีหนุ่มๆด้วยสมัยนี้อาหารเสริมค่ะ ถามกันเข้ามานะคะ บอกว่าอาหารเสริมที่ขายกันอยู่ทั่วไปเนี่ย มันกินแล้วมันมีประโยชน์ต่อร่างกายจริงหรอ แล้วยิ่งผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานด้วยตรงนี้เนี่ย กินได้หรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ครับ คือคือถ้าถามถ้าถามบอกว่าก็ประหยัดเงินไว้ดีกว่า
ขายกันเยอะมาก
ใช่ไหมอาจารย์ มันเป็นอาหารจริงๆต้องบอกว่าอาหารกลุ่มนี้มันเป็นอาหารตามสมัย
ครับ ครับ
อาจารย์หลายๆท่านบอกว่ามัน มันไม่ใช่อาหารเสริม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะปกติถ้าอาหาร ถ้ากินอาหารที่ถูกกับโรค หมายถึงว่าคนเบาหวานก็หลีกเลี่ยงอาหารหวานทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ค่ะ
อันนี้จริงๆเอาใช้เงินตรงนั้นนะถูกต้องมากกว่า แต่ถ้าเกิดบอกอาหารเสริมแล้วไม่ได้เฉพาะโรคเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าเสียเงินโดย โดย โดยสิ้นเปลือง ผมมองอย่างนี้นะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นอาหารตามสมัย คือกินไปอาจจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ได้
ครับ
นะครับ ในมุมของ ในมุมมองของอาจารย์คิดว่ายังไงบ้างฮะ
มันมันครับมันจะมีเสริมที่แบบว่าช่วยเสริมโรคหมายถึงมาช่วยรักษาป้องกันโรคเช่น
ครับ ครับ
อ่าอย่างสมมุติว่าอยากต้องการทานอาหารเสริมเช่นวิตามินซีอย่างเงี้ยเขาเป็น
ค่ะ
ครับ
ภูมิแพ้อย่างเงี้ยเออแบบเนี้ยได้ประโยชน์
อืม
คือเสริมแล้วได้ประโยชน์ด้วยกับโรคที่เป็นประมาณเนี้ยอันนี้ทาน
ครับ
อืม
ได้
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่วิตามินซีก็กินจากผลไม้ได้เหมือนกัน
อาทีนี้ก็ก็ใช่ครับทีนี้ของ
นะอาจารย์ครับ
อาหารการกินบ้านเรามันค่อนข้างเยอะนะอาจารย์ผลอ่าผลไม้นี่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นบ้านเราจริงๆถามว่าขาดไหมจริงๆขาดโอกาสขาดก็น้อยนะอาจารย์ถ้าเกิดว่าได้เต็มที่
ครับใช่ครับ อืม ครับ ขัดน้อยครับครับยกเว้นเราไปอยู่ขั้วโลกเหนือ <laughs> ของกิน
อ่า
อ๋อ
หายาก อันนี้
ค่ะ
ครับ
อาจจะต้องได้อาหารเสริมหรืออาหารตามสมัยนะครับ
ใช่ฮะ
ก็
ทีนี้ผมว่าก็มองดูตามความเหมาะสมนะฮะ
ค่ะ
หลายๆคนก็จะบอกว่าเป็นเชื่อเพราะบอกต่อกันมา
อืม
เพื่อนบ้านบอกนี้บอกดีแกกินหรือยัง
ฮะ
แกกินหรือยังเนี่ย
ค่ะ
ก็จะซื้อละนะครับ อันนี้จริงๆต้องบอกว่าสิ้นเปลือง
เอาแล้วผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยตกลงกินได้หรือเปล่าคะ
นะฮะ ก็ต้องระวังไง เพราะว่าเบาหวานเองเนี่ยมีผลกับเรื่องของการกินน้ำตาล กินคาร์โบไฮเดรต ใช่ไหมครับ บางคนถ้าเกิดเป็นเบาหวานระยะเวลานานเนี่ย บางคนมีผลเรื่องไตด้วย การกินอาหารเสริมบางตัวมีภาวะของเกลือหรือโซเดียม
อืม
ในอาหารตัวนั้นน่ะสูงนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้เป็นอาหารเสริมเฉพาะของเบาหวานเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้
อืม
อันนี้ต้องบอกว่าก็ต้อง ก็ต้องอยู่บนวิจารณญาณที่ต้องระมัดระวังไว้เป็นอันดับแรกนะครับ
อืมค่ะอ่ามากันที่คำถามความดันเลือดค่ะถามมาว่าความดันเลือดของคนเราที่เหมาะสมคือเท่าไหร่คะและเมื่อเป็นความดันเลือดสูงแล้วเนี่ยควรจะทำตัวยังไงดี
อืม ความดันโลหิต
อืมค่ะ
ความดันโลหิตที่เหมาะสมก็คือจริงๆต้องบอกว่ามันจริงๆแล้วมัน มันแต่ละวัยแต่ละเพศนะครับ แต่ละสถานการณ์ความดันโลหิตเราก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่ามันจะมีค่าคล้ายๆว่าค่าที่กำหนดไว้ว่าไม่ควรสูงเกินเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
ในเด็กนี่จะมีความจุกจิกหน่อย ก็คือมีเรื่องของอายุมาเกี่ยวข้องด้วยนะ ว่าสูงไม่เกินเท่าไหร่ แต่ในผู้ใหญ่เนี่ยจะมีตัวเลขที่เป็นสากลอยู่ ก็คือความดันตัวบนหรือเขาเรียกว่าความดันซิสโตลิกเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ความดันตัวล่างเนี่ยไม่เกิน เก้าสิบ หรือ diastolic blood pressure เนี่ยไม่เกิน เก้าสิบ ถ้าสูงกว่านี้นะฮะ หรือสูงบ่อยๆครั้งในแต่ละวันเนี่ยอาจจะต้องระวังว่าเขาเข้าข่ายที่จะเป็นเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงได้นะครับ แต่ว่าสมมุติว่าปกติไม่สูงแต่โอ้โหวันนี้ได้มีเรื่องตื่นเต้นมากเพิ่งออกกำลังกายมาใหม่ๆ วัดครั้งแรกเนี่ยบางทีได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ นะครับ
อืม
นะแต่พอพักเนี่ยมันจะลงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้อง ต้องบอกว่าแล้วแต่คนแล้วแต่ปัจจัยนะ
ค่ะอ่านั่นก็เป็นหลากหลายคำถามนะคะจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ฝากกันมาค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ยังคงมีคำถามคาใจนะคะเราก็มีเปิดสายด่วนนอกเวลาโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หรือว่าจำง่ายๆนะคะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งพัน ค่ะแล้วก็กดไปที่เลขสองได้ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าไปจนถึง ห้าทุ่มเลยทีเดียวนะคะหรือว่าฝากคำถามกันไว้ที่ Facebook ของเราค่ะ Search ไปที่คำว่า RAMA Channel นะคะพร้อมกันนี้เนี่ยก็ยังสามารถติดตามทุกๆรายการของเราได้ทั้งสดแล้วก็ย้อนหลังค่ะผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท รามา Channel ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ดรนายแพทย์ศักดาอาจองค์วลิภากรกลุ่มงานระบาดวิทยาคลินิกและชีวสถิตินะคะรวมไปถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จำรูญตั้งกีรติชัยจากภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาที่ได้ให้ความรู้กันในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปด้วยภาพของจักรยานกันขโมยนะคะ แต่ว่าจะกันได้แค่ไหนและของไทยหรือว่าของต่างประเทศเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ